กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าภายในและต่างประเทศเนาะ มาเข้าสู่ช่องบ่าวแห้ล คำมะนี ชะแนล อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็พาภรรยาเนาะ หรือว่าแม่ๆ เพิ่นมาซื้อหมากข้าวโพดหรือหมากสาลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปติดตามรับชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นขายจั่งใด เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งซี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้าวโพดเพิ่นก็งามๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมากสาลีเนาะ จั่งซี้แหละเศรษฐกิจพอเพียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็จะเป็นขายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปลูกก็พอได้แก้ไขในชีวิตในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีเนื้อที่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <coughs> หมากข้าวโพดเพิ่นก็งามๆ เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมากสาลี หมากข้าวโพดเนาะ อ๋อ บ่เห็นฮอดคน ความมันงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ หมากข้าวโพดเนาะ สวยงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิซื้อหลายปานใดนี่ ซื้อจักสอบ ซื้อสอบหนึ่ง
เพิ่นขายเป็นนั่นนะ
มันขายเป็นอันใด
เป็นกอง
โอ้ ขายเป็นกอง
ซื้อ 150,000
ซื้อ 150,000
แต่เฮาขายเป็นแบบ อ๋อ เมื่อวานเนี่ยให้เดียวนี่ได้ขาย วานนี้ได้ล้านปลาย
โอ้ เมื่อวานนี้ขายไฮ่เดียวได้ล้านปลาย นี่ ล้านปลายก็เท่ากับ 3,000 บาทแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่า โอ้ย อีกบ่เฮิงนี่ก็สิหมดแล้วนี่เนาะ
โอ้ย ก็สิหมดแล้ว มันบ่ได้หลาย ของขายอยู่เนาะ
แม่นๆๆ เพราะว่ามันบ่มีช่วงนี้เนาะ
ฮะ
มันบ่อยากมี
บ่ หมากสาลีบ่มี
หมากสาลีบ่มีปีนี้
แต่ลุงมาเอานะ อยู่เฮา
แม่นน่ะ แม่นน่ะ มันก็เลยได้เปรียบพ่อแม่พี่น้อง
ปลูกยาก
ได้เปรียบบ่อนว่าหมากสาลีหั่นบ่มี บ่มีหลายคนปลูกพอปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็งามอยู่บ่ในมันน่ะ
หมากสาลีอันนี้นะงาม มันบ่คือหมากเฮาปลูกธรรมชาติดอก หมากสาลีเฮาซื้อ
โอ้
ปลูกอ่อนโลด หมากสาลีบ่ได้โบก บ่ได้เบะ คันเฮาปลูกธรรมชาติ
หมากข้าวโพดพ่อแม่พี่น้อง หรือหมากสาลีเนาะ พี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้เป็นอันนี้ นี่พี่น้อง ป่าสวนเพิ่นบักใหญ่พอดีเลยพ่อแม่พี่น้อง พอดีเอาพอดีปลูก โอ้ โอ้ ทางพุ่นก็มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เพิ่นไถเกียมสิปลูกต่อบ่หรือแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จังซี่มีเนื้อที่เลยสำบายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินคำกันหาแนวนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่นำไร่นำนาเฮาบ่จำเป็นต้อง ไปหาบ่อนอื่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าพเจ้าเองก็สิลองเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ลองเบิ่งว่า สิได้เปอร์เซ็นต์หลายปานใดมารับเอานำเพิ่นต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาภรรยามารับเอานำเพิ่น มารับกับเพิ่นต่อพี่น้อง ลีมันข้าวโพดนี่แต่มักสลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับเนื้อที่มันก็ได้เปรียบเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นั่นมันก็แคมหนองหนองใหญ่นะบ่ได้บกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ดูดขึ้นมาเนาะ ดูดขึ้นมากำได้ซำใดซำหนึ่งแล้วเพิ่นก็ ผ่อนน้ำมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าใกล้หนองเนาะ ใกล้เมืองหรือใกล้หนองพ่อแม่พี่น้อง จังซี่ หมากสาลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตเราไปเบิ่งนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
งามตรงแบบนี้เลย เต็มมันอู้ทอนนะ มันบ่พอมาให้เราอีก เราบ่พอ บ่พอบอก
เบิ่ง
หักจาก
เพิ่นกำลังสิจัดเป็นกองเป็นนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางลุ่มนี่มันปัดสวนเพชรทางลุ่มนี่เนาะ สวนเพชรสวนถั่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบักหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง หมากโมอีก เนาะ พุ่นหมากโมหมากถั่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมากพริกเนาะ โอ้มีแต่นั่นเนี่ย มีแต่ป่าหมากสาลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือว่าแหละมันเหมาะสมกับเนื้อ น้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องจักเพิ่นดูดขึ้นมาใส่ก็เป็นเครื่องดูดของเพิ่นก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ จักเพิ่น ซื้อหมากข้าวโพดหรือหมากสาลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วก็ ต้มเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้มแล้วก็ว่า ลูกกินน้ำเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ <coughs> หลังจากว่าลูกกินแล้วเพิ่นก็สิได้ เล่วางขายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิมีเปอร์เซ็นต์อยู่บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามีงานในบ้านนั่นพ่อแม่พี่น้อง เป็นงานบุญงานดองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เราไปเลาะเบิ่งสวนเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ เลาะเบิ่งสวนมะข้าวโพด ตัวนี้เนี่ยเพิ่นตัดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่า ตัวมันยังบ่ทันแก่เพิ่นก็ได้จงไว้จำนวนหนึ่ง เพิ่นตัดแล้วเนาะนี่ อันนี้ก็ตัดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ได้ขายหมดหลายไร่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย3ไร่4ไร่เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ตัด แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ยังตัวนี้พ่อแม่พี่น้องกำลัง เป็นพลอยเนาะสิแม่นปลูกน้ำหลังตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกน้ำหลังก็ช่วงสิ นั่นก็ บ่ฮู้ก็คือสิ ทันเล็กน้อย เหลือนั่นก็สิบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาบ่ทันย้อนหยัง บ่ฮู้เนาะแล้วมันแก่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เขาจะมาบ่ทันหมู่เนาะหมู่สิ เหมาหรือซื้อไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ตัดไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ส่วนหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ได้ตัดแบบยกๆเอาตัวใดมันแก่แล้วก็ตัดออก ตัวใดมัน อ่อนก็ถือไปจงไว้ซะก่อนโจะไว้ซะก่อนคือตัวนี้ก็ยังอ่อนมีอีกรุ่นหนึ่งพ่อแม่พี่น้องโอ้ได้ขายหลายรุ่นเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายรุ่นหลายนะพอสมควร ปลูก คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยปลูกทำเกษตรเนาะปลูกมักสลีพอยามนาก็ปลูกข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามนี้ก็ปลูกข้าวโพดเนาะก็ได้เป็นสินค้าอันใดหนึ่ง แม่นสิบ่หลายก็พอได้แก้ไขในชีวิตการอยู่ในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้ามีเนื้อที่เพียงที่ก็เป็นตาเฮ็ดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้แก้ไขครอบครัวชีวิตการเป็นอยู่ในครอบครัวอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้จะเป็นเจ้าหนึ่งต่างหากเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เจ้านี่ก็สิแม่นว่าปลูกมีแต่หมากโมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ ทำเกษตรปลูกหมากโมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยมีแต่หมากโมพุ่น เนาะมีแต่เครือมันพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าจะใกล้ตะพังน้ำมันใกล้น้ำมันได้เปรียบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใกล้น้ำใกล้ นั่นเนาะจะบ่แม่นมันจะบ่แม่นอันนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผายน้อยเนาะ มันเป็นผายน้อยๆพูนมันไหลมาได้พุ่นเลยเนาะ ห้วยน้อย ห้วยน้อยแล้วบัดนี้ละเขามาตันนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะของครูเห็นสูงๆก็แหละ เขาตันหั่นเลยบัดนี้มันเป็นน้ำหนองน้ำห้วยเลยบัดนี้ เอิ้นว่าน้ำหนองเนาะ แล้วหลังจากนั้นหนองนี่ก็ถือว่าบ่ได้แห้งพ่อแม่พี่น้องบ่แห้งเลย ถือว่า ได้ ปลูกโมปลูกนั่นตลอดพ่อแม่พี่น้อง เนาะ ปลูกโมแล้วก็ปลูกหมากสาลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เกษตรเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือเราเฮ็ดนำกัน อยู่ แคมของค่ายทหารเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถือว่าทางหลังนี่คือค่ายพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็แม่น ต้นมันปลูกพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นยอมตัดออกได้นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ สิแม่นมันเกิดหลายแล้วเพิ่นยอมตัดออกบ่หรือว่าจั่งใดคือเห็นเป็นผักใหญ่แล้วก็ยังเห็น รอยตัด เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งซี้เห็นเพิ่นตัด ออกมันเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมันบ่งามเพิ่นตัดบ่ เกษตรกรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชีวิตการเป็นอยู่แก้ไขอยู่ในครอบครัว เกษตรกร ที่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่น เกษตรกร อันนี้เป็นมักถั่วกับมักโมเนาะโมเพิ่นก็เฮ็ดพอได้แก้ไขในตัวเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มักโมก็ได้ โมก็เพิ่นก็ได้เฮ็ดพอได้แก้ไขครอบครัวพี่น้อง อันนี้ก็มีสวนน้อยหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ได้เพิ่นเฮ็ดสวนน้อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็สวนมะข้าวโพดคือเก่าเอาไปจี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปจี้เช่นว่าต้มอยากจางหน่อยหนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่มาต้มบ่หรือเฮานึ่งเช่นว่าเฮาจี้ทั้งกาบเลยพ่อแม่พี่น้องจะหอมหอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พริกเพิ่นก็งามงามพ่อแม่พี่น้องพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> นี่คือหมักพริกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ภาษาลาวก็เอิ้นหมักเผ็ดเนาะ ชาวไทยก็เอิ้นหมักพริกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้เราก็เอิ้นหมักพริกขี้หนูเพิ่นว่านะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่นบ่นี่ เนาะหมักพริกนี่น้อยนี่ พุ่นโอ้ยงามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นจะปลูกมันบ่ได้เฮ็ดเป็นขุมเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะเฮ็ดเป็นคลองไปเลย เฮ็ดเป็นคลองแล้วเพิ่นจะขุดๆๆเลยบัดนี้เฮ็ดเป็นคลองแล้วเพิ่นก็นั่นใส่เลย สำบายบัดเวลาเพิ่นเก็บแล้ว นั่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เวลาเพิ่นปล่อยน้ำน้ำจะไหลซึมไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้ำจนล้นนี่พุ่นแหละ เนาะนี่น้ำคุยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้บ่ได้เฮ็ดเป็นขุมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเฮาไปปลูก ยะ ว่างความไกลของมันไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ น้ำพริกนี่พ่อแม่พี่น้องพุ่น <coughs> ตัวนี้นี่กำลังเป็น สิเป็นดอกพ่อแม่พี่น้องจุนี่แหละสิแก่ก่อน หำกับพริกนี่กินเหิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แค่นว่าถึกอยู่บ่อนโน้นบ่อนใดบ่อนหนึ่งนี่ ระดับเป็น ทิศสองทิศก็บ่เบิดหรือเป็นเดือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกินเหิงบ่อนใดว่าเหิงบ่อนว่ามันเป็นหมากหมากตลอด แล้วก็ปิด <coughs> เป็นดอกเป็นหมากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้เฮ็ดเกษตรพ่อแม่พี่น้องก็สมกับเพิ่น เคย อุดกั้นอุดนั้นอันนี้คือนานผักบัวพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลังปลูกไม้บงไม้ ผักบัว นี่ก็บ่แม่นของง่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผักบัวอันนี้คือมักถั่วเนาะนี่เนาะ มักถั่วพ่อแม่พี่น้องอันนี้คือผักสลัดเนาะ ดินนี่คือปลูกผักสลัดบ่อย่างงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้มักถั่วนี่สิมันได้ปิดหลายชุดแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องหลายรุ่นแล้ว มันจะเป็นจังซี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถั่วจะเป็นถั่วเขียวพ่อแม่พี่น้องนี่ เห็นบ่หมากมันย้อยอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเป็นถั่วเขียวโอ้ตำแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> มันตำกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอีสานบ้านเฮา หรือว่า คนลาวเนาะ ว่าภายในและต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือว่าตำบักถั่วนี่ถือเป็นอาหารหลักแหละอยู่ในครอบครัวเกื้อกูลกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือนานผักบัวพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนั้นก็แม่นหมากเมา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ผักสลัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ได้นั่นแหละมาเอาโลด
โอ้สวยงามพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มาเมื่อใดก็ได้
<coughs>
มันจะ คันมาเมื่ออื่นนี่ยังได้อยู่ คันฮอดมื้ออื่น ยันมันหมดแล้วบัด
คนมาหลายเนาะเขามาเอาเป็นนั่นบ่เอาเป็นสอบบ่
เอาบอกก็ซื้อแบบนี้เลยให้เราเฮ็ดกล่อง
โอ้ให้เป็นกอง
กองหนึ่ง30,000 30,000
ว่าเขาเอาเมื่อแต่ละเทื่อเป็นสอบเป็นสอบบ่เขาเอาเมื่อ
เขาก็ไล่แบบนี้เขาก็เอานั่นลงเลย
เอาเมื่อเราจะใช้ที่ห้าสอบอีนวลมาเอาวันก็ห้า
โอ้
อีนวลมาซื้อวานนี่ก็500,000
เบิดแล้วมันยังไม่ได้ขึ้นมา
อันนี้เขามันแบบเขาขายในงานนี่ชื่อเขาอันนั้น
ไปเลาะขายโลดฮะเมื่อนี่เจ้าต้มขายรัดแรงกันพอดีโลด
โอ้
สี่มาก10สี่มาก10มันเจ้าก็กำไรเลย ว่า
นั่นแหละ
เจ้าซื้อ 200,000
คันเขาบ่ได้นะเขาบ่มาซื้อดอก
เจ้าซื้อ200,000ได้300,000นี่กูจะบอกให้โลดมันเจ้าขายสี่มาก10ฮะ ถ้าบอกว่าได้กำไรแสนปลายคนนี้เขาตื้มให้ก็เป็นชาวกว่าละ
จะซื้อเมื่อไหร่ปีเฮ้ย
200,000
200,000
210,000 7 กล่อง
210,000
อืม
กล่องหนึ่ง30,000เด้
อืม
คือมากไงมานี่เจ้าเฮ็ดสามมากนี่
อืม
สามมาก10,000นี่ ก็ได้ หมอนั่นก็เอามากน้อยแถมน้ำ
อืม
สับมากน้อยมากใหญ่นะเอาสับใส่
เฮ็ดไปตามทุนเฮาน้อยไปก่อนเนาะ
โอ้
ขึ้นทำบ่ไหลอันนั้นแล้วคนจะตื้มให้ในเจ้ากะ
ทุนเฮาบ่หลาย นั่นแหละเฮ็ดตามทุนเฮาน้อยก่อน
เป็นรายการบัดนี้เอา
นั่นกะว่ามันหมดมันนั่นละกะจังสิมาเอาอีก
มาขายนี่
เรื่องกันตอนแรกนี่แหละสิมาเอาเห็นว่ามันหมดอะนะ ต้มแล้วก็สิไปให้เพิ่นลอง ลงขายเบิ่ง
แต่เก้าแม่อันลูกนะเซาะเอานอก
อยู่ที่ตูบ
มัก
ผลิต
บ่อน
สลี
แล้วแก้
เขาตั้งตูบเด้
มัน
นะบริมา
มักสลีนี่มันแซ่บมันหวาน
เออแม่นอยู่
เขาเพราะว่าเขาตั้งตูบตั้งพามเด้เขาเฮ็ดบุญนี่อยู่พุ่นเด้
โอ้ยต้มแมลงกับไปเลาะกับเบิดละบ้านเจ้ากับบ้านซื้อ
อืมแม่นแล้ว
บ้านโคกซื้อได้
แม่นไหมเอาไปยังเบิด
แม่น
มันเบิ
ไม่
ครับ
ดแต่ทีนี้ขายนะ
ไม่นั่น มักสลีลาบ่แก่
เออ เราเบิดแล้ว
เราหมดแหละยังลุ้นอันมันบ่แก่
บัดนี้หมดแล้วมันไผสิเอาเข้าตอนแลงบ่มีไผเอาเข้าบ่
เออบ่
บ่มักชะลีนะ ฮะ บ่มีไผเอาเข้าบ่
มีไผมาขายเลยมาถึงเขาขายแล้วมันทีนี้ลำบากฮะ
บ่ บ่มีไผเอามาขายบ่
คือผู้หญิงคนเลาะขาย
อ้าวคือบ่เอาอีกซะ
โอ้ยคะแนนเอาไปไว้
เมื่อเบิ่ง
พอแล้วเมื่อมันกัน
บ่ยัดใส่รถ
ขายก่อน
ยัดใส่รถอันได้อยู่สองอัน
ไปขายก่อน
นั่นน่ะ
อืม
อันนั้นมันขายรอดตัวนี้เข้ามา
อืม
อยาก
บ่เฮาก็ต้ม จำนวนนึงเฮาก็ขาย
ขายหมดแล้วจักมาเอามันหมดแล้วก็
อืม
ยันว่ามันมาบ่ทันหมู่นี่แหล้ว
มาเอาอีก
<laughs> มาว่าหมดแล้วห้อยเฮาสิได้หาโลกคนเอาตอนนี้นะบาดนี้ได้
ได้อยู่ของอีบ้องก็ได้ให้ของอีบ้องของค่อยหมดของอีบ้องต่อ
ได้อยู่ดอกยังหลายให้อยู่นะอืม อืมสิ
นี่ไผอะนะ
ดับ
ดำบ่
หายังให้มามัดนี่
ฮะ
ใส่กระตา
ตกนี่บ่
หาเตาะ มัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่แม่ค้าเนาะเพิ่นซื้อลองเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อว่าเพิ่นสิได้เปอร์เซ็นต์นำเพิ่นนำเขาเฮ็ดบ่เป็นก็ <laughs> ว่าแล้วเว้ยจักหน่อยว่าเอ้ยนี่นั่นว่า
ค่อยขายเจ้ามันบ่ได้ดอก
โอ้ยมันแห่งขายเป็นเลยมันเคยขายอยู่ฮะ
ขนาดว่าขายอัน5พักก็ยังได้แล้วเงิน5 6 70 พันมากำไรนะ ไล่ให้เราก็ได้นะมัน
บาดนี้
อืม
มักตัวนี้เนาะ
เออ
อันเจ้าขายอัน4พักกันได้เงินไปแสนกว่าผมจะเข้า200,000ผม
<laughs> เออลองเบิ่งก่อน
อ้าวลองแล้วสมมุติว่าเฮ็ดซ้ำ
โอ้ได้หลายนะได้เปอร์เซ็นต์น้ำมันรถเก่าแล้วเนาะให้ดำ
เฮาเฮ็ดซ้ำนั่นนะว่า
เออเออแม่นๆๆ
อันเจ้าขายซ้ำเฮานั่นโยบ่ได้มีมวนเลย
เยอะเนาะ
ซื้อ 6,000ไปขาย6
อืม
คือเก่าที่ได้กินว่าเนาะ
<laughs>
ตัวเองก็แล้ว
อ่า
อ่ะพ่อพี่น้องอ่ะ นะมาฮอดนี้ก็ได้สิได้จุไปซะก่อนเนาะพบพ้อกันใหม่โอกาสหน้าโอกาสต่อไปกล่าวคำว่าสบายดี